ตัวอย่างการรีวิว สรุป หัวข้อของหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจวันที่สองสิงหาคม นะครับซึ่งผมต้องการนำเสนอก็คือเดี๋ยวมาสรุปข่าวให้ฟังว่า ช่วงข่าววันนี้มีอะไรบ้างจริงๆแล้วผมต้องการทำเป็น Monthly Report ก็คือสรุปข่าวสำคัญสำคัญรายเดือนของหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับแล้วก็ สรุปข่าว Weekly Report ก็คือสรุปของข่าวของ รายสัปดาห์แล้วก็ส่วน Daily นั้นอาจจะเร็วเกินไปนะครับแต่ว่าเพราะว่าเราจะดูว่าในแต่ละเดือนในแต่ละสัปดาห์หรือในแต่ละวีคมีข่าวอะไรน่าสนใจบ้างเพื่อ ให้คนที่สนใจแล้วก็มีเวลาน้อยอะครับก็ครบเฉพาะเรื่องที่สำคัญจริงๆวันนี้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็วันนี้ หน้าแรกเลยก็มีเรื่องของ เอ่อคุณ คนกระพันนะครับอินทรแจ้งนะครับแล้วก็เรื่องของดันปตท.ลุกไฮโดรเจนตรงนี้น่าสนใจเพราะว่าดูว่าเพราะว่ามันมีกลุ่มหุ้นที่น่าสนใจที่อยู่ในตลาดตอนนี้อยู่ก็คือว่า เป็น Hydrogen Carbon Business Integration คือโครงการของปตท.เขาทีนี้มาดูนะครับว่า มันมีปตท.นะครับแล้วก็มี พี ที ที ปตท.สผ.เป็นต้นน้ำกลางน้ำก็เป็นปตท.แล้วปลายทางก็จะมี จี พี เอส ซี มีไทยออยล์มี จี ซี ไอ อาร์ พี ซี แล้วก็ โอ อาร์ ที่เกี่ยวข้อง คือตรงนี้ในรายละเอียดก็คือมีความสำคัญโดยเฉพาะคนที่ลงทุนกลุ่มคนที่ลงทุนอะว่าโครงการของ Hydrogen and Carbon เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับหุ้นอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มี Carbon Capture and Storage ซี ซี เอส ก็มี จี พี เอส ซี ไทยออยล์ จี ซี ไอ อาร์ พี ซี มีปตท.เป็น กลางทางแล้วก็มีปตท.สผ.เป็น ปลายทางปลายน้ำนะครับ ตรงนี้สำคัญว่ามีผลต่อหุ้นทีนี้ถ้าเกิดมีเวลาอ่านก็คือต้องมานั่งอ่านกันอีกทีแต่ว่าผมมองว่าคนที่ไม่ได้ลงทุนเรื่องนี้ก็อาจจะผ่านๆไปก่อนเพราะเวลาไม่พอใช่ไหมครับทีนี้ก็มาดูว่าตรงหน้านี้มีอะไรบ้างมี เอ เอส ขยับใหญ่ลุยคลาวด์ก็คือดึง Oracle ร่วมลงทุน แปดพัน ล้านอันนี้น่าสนใจ เพราะว่าก็ต้องไปดูในรายละเอียดว่า เอ เอส เนี่ย นะครับ เขาก็บอกว่ากรุงเทพ เอ เอส ก่อตั้งจิ๊กซอว์ใหม่ฮุบลุย digital infrastructure ผนึก Oracle ยักษ์ยักษ์เทคโนคือ Oracle เป็นบริษัทซอฟต์แวร์ ที่อำนวยความสะดวก เป็นองค์กรที่ใหญ่ นะครับแล้วก็น่าจะ แล้วก็รวบรวมข้อมูลหรือทำ Data ที่สำคัญทีนี้ก็มานั่งดูว่าน่าจะเป็นน่าจะส่งผลนะครับแต่ก็มานั่งอ่านอีกทีนึงว่ายังไงนะว่ามันมีข่าวอะไรน่าสนใจทีนี้ก็มาดูอ่ะอันนี้เกี่ยวข้องกับชีวิตเราจริงๆก็คืออย.สมอ.สกัดสินค้าจีนทะลักชงเพิ่มกำลังสุ่มตรวจคุณภาพ นะครับ คือสินค้าจีนเข้ามาในราคาถูกก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็ คุณภาพบางทีก็ไม่ได้ ดังใจ ใช่ไหมฮะมันก็เลยเป็นเรื่องน่าสนใจแล้วก็มาดูอีกว่าอันนี้น่าสนใจก็คือผมบอกว่า ผมว่าสนใจสะดุดตาตรงนี้ก่อนธุรกิจอาหารเครื่องดื่มไทยยังโตแต่ต้องปรับตัว ทีนี้ก็มาดูว่ามันมีเทรนด์อาหารและเครื่องดื่มคือผมมองว่าเราเนี่ยตรงนี้ต้องอ่านเลยนะครับผมว่ามันเหมาะกับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่ทำร้านอาหารอยู่นะครับเทรนด์อาหารและเครื่องดื่มก็จะมีเรื่องของสุขภาพมีวัตถุดิบ จากธรรมชาติรสชาติแปลกใหม่ปลอดภัยและยั่งยืนอย่าลืมประมาณนึงว่าเดี๋ยวนี้เป็นประเทศไทยเป็นสังคมผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ คนน่าจะทานอาหารกันไม่ได้รสจัดจ้านเหมือนก่อนอันนี้น่าจะสนใจถ้าเกิดใครไม่ได้ไม่ได้คิดหรือเตรียมการเรื่องนี้แล้วมาดูในเนื้อหานิดนึงว่าอะไรเขาก็บอกว่ามุมขวาล่างนะครับตรงเมาส์เนี่ยเขาบอกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่าเติบโต ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือมูลค่าประมาณ สี่จุดหก แสนล้านบาท หกสิบเจ็ดถึงหกสิบเก้า ค่าเติบโต สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเจ็ดสิบห้าถึงสามร้อย พันล้านตลาดร้านอาหาร หกจุดแปดถึงเจ็ด แสนล้านค้าทั่วประเทศนะครับ อ่ะทีนี้ก็เรื่องทางซ้ายลุ้นลงทะเบียนแอปทางรัฐประชาชนรอใช้ Digital Wallet ผมผ่านเรื่องนี้ไปก่อน บอกเลยคือมีความรู้สึกว่า ตอนนี้นะตอนนี้ผมไม่ไม่ไม่อยากพูดเรื่องเอ่อ Digital Wallet นะครับ ก็ขอผ่านไปแล้วกัน แล้วก็ Digital Wallet กระแสแรง สิบสี่ สถาบันผมผมผ่านเรื่องนี้เลยนะครับแล้วก็มาดูว่าตรงนี้มีอะไรบ้างก็เติมเติมสุขสืบสานหัตถศิลป์ไทยสู่สากลอันนี้เป็นอันหนึ่งที่ผมมองว่าเราเป็น จุดแข็งของประเทศเราเลยนะสืบสานหัตถศิลป์ไทยสู่สากลนะครับมีงานจัดงานอันนี้ก็คือวันที่ตั้งแต่วันนี้ถึงสิบสามสิงหาคมก็คือณวันที่เรารายงานอยู่เนี่ย ยังทันยังจะไปที่อ่า M District นะครับแล้วก็ เนื่องในงานเฉลิมวันพระชนมพรรษาแล้วก็มีงานการประกวด น่าจะเป็น เนี่ยครับแฟชั่นใช่ไหมฮะแล้วก็มีงานต่างๆอันนี้น่าสนใจเพราะยังยังอยู่ในกรอบเวลาที่เรายังไปได้นะครับแล้วก็มาดูว่ามีอะไรบ้าง เอ่อ Smart เอส เอ็ม อี ปรับปรับตัวสามร้อยหกสิบองศานวัตกรรมยั่งยืนรับมือสินค้าจีนก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง อันนึงของชมรมบัวหลวง เอส เอ็ม อี ที่ ปรับปรุงนวัตกรรมยั่งยืนคือมีกระบวนการผลิตใช่ไหมครับมีใช้หุ่นยนต์เพิ่มทุ่นแรงงานการลดการเกิดอุบัติเหตุเครื่องเจาะรู ซี เอ็น ซี ต่างๆก็ มีประเด็นที่ต้องอ่านเหมือนกันแต่ว่าผมก็มองว่าถ้าสำหรับผม อันนี้ถ้าไม่มีเวลาเก็บไว้ก่อนได้นะครับเพราะว่ามันต้องปรับตัวอยู่แล้วแหละเราจะสู้ยังไงกับสินค้าจีนยากทีเดียวแล้วก็อันนี้น่าสนใจเป็นคอลัมน์เล็กๆของกรุงเทพธุรกิจนะครับ Green Society คือกระถางต้นไม้มูลโคย่อยสลายเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมน่าจะเป็น เอส เอ็ม อี เล็กๆที่ทำแล้วมันให้ ให้ อะไรอะไร ให้คุณค่าแล้วก็ช่วย ให้ เกิด มลพิษหรือมลภาวะน้อยลงนะครับกระถางต้นไม้มูลโค ก็ อันนี้การต่อต้านศูนย์ข้อมูลชาน การประยุกต์ใช้ อี เอส จี บำบัดน้ำเสียชุมชนอันนี้ก็เป็นภาพรวมๆของ คุณ เกียรติอนันต์ล้วนแก้วนะครับเขาก็บอกว่าล่าสุดแนวคิด อี เอส จี หรือสิ่งแวดล้อมสังคมพิบาล กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในการบำบัดน้ำเสียชุมชนอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องทำเรื่อยๆชั่วคราวไม่ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ผมเห็นอันนี้แล้วผมสนใจเพราะเขาถามว่ามันเหมือนหลายคนที่สนใจอยู่แล้วคริปโตโทเค็นหุ้นอสังหาลงทุนอะไรดีนะครับ อสังหาริมทรัพย์ต่างแดนคอลัมน์ของคุณโสพล พรโชคชัย ก็ เขาก็ คุณอาจารย์โสพลก็แนะนำว่าผมในฐานะผู้ประเมินค่าสินทรัพย์จึงขออนุญาตเปรียบเทียบมาให้ดู ผมก็อ่านไปคร่าวๆนะครับก็ด้วยความรวดเร็วว่าในการประเมินค่าสินทรัพย์สินสินทรัพย์หนึ่งก็ดูจากการซื้อขายในท้องตลาดคนอื่นขายได้เท่าไหร่เราก็ควรขายได้เท่านั้นเช่นอสังหาริมทรัพย์บางอย่างเครื่องบินพาณิชย์ Boeing เจ็ดสี่เจ็ด คนอื่นขายได้เท่าไหร่เราก็ควรขายได้เท่านั้นดูไฮไลท์สีดำ หุ้นและโทเค็นดิจิทัลเพื่อการลงทุนแตกต่างไปจากบิตคอยน์อย่างชัดเจนแต่ว่าผมก็มองดูผ่านๆแต่ว่าผมมาดูเร็วๆตรงนี้ต่างหากที่น่าสนใจคือเขาบอกว่าอย่างนี้ อัตราผลตอบแทนที่จั่วหัวไว้นะครับว่าลงทุนอะไรดีเนี่ยมันเขาก็บอกตรงนี้นะครับว่า อัตราผลตอบแทนในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ต่อปีที่จัดทำโดยมูลนิธิประเมินค่า ในหน้าเขาบอกว่าโกดังโรงงานให้ผลตอบแทน หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ศูนย์การค้าใจกลางกรุงเทพให้ หกถึงเจ็ด ศูนย์การค้านอกใจกลางได้ หกถึงแปด อาคารสำนักงานใจกลางเมืองได้ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำนักงานรอบนอก ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เซอร์วิสอพาร์ตเมนต์เกรด A ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เซอร์วิสอพาร์ตเมนต์เกรด B สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อพาร์ตเมนต์ให้เช่า สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ โรงแรม หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ อ๋อ เห็นไหมครับว่าโรงแรม หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ผมนึกอะไร จะบอกว่าอย่างนี้ผมมีความรู้สึกว่าโรงแรมอ่ะ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ก็สูงกว่าขอบตัวเลขทางขวา ทุกอันมันจะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หมดเลยใช่ไหมฮะแต่โรงแรมมัน หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ โรงแรมมีมูลค่าเพิ่มอื่นอีกที่สามารถทำเป็นแพ็กเกจได้อย่าง gift set เสื้อผ้าหน้าผมอย่างนี้ก็ได้นะครับหรืออาหารอย่างนี้ก็ได้โรงแรมมีโอกาสมากกว่าแล้วโรงแรมสร้างแบรนด์ได้ชัดเจนกว่าอพาร์ตเมนต์ให้เช่าผมมองว่า ไม่รู้สึกว่าอพาร์ตเมนต์ไหนอยู่ในความทรงจำผมเลยใช่ไหม ถูกต้องไหมครับเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ผมก็ไม่รู้สึกว่าเกรด B หรือจะเกรด A เซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ไหนดีที่สุดล่ะ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ จริงๆก็ไม่เลวนะมันก็ ถ้าเทียบกับตลาดหุ้นที่ให้ผลตอบแทนอยู่ช่วงระหว่างแกว่งซึ่งตอนนี้มันจะถึง ห้าถึงเจ็ด แปดเปอร์เซ็นต์ ไหมไม่ถึงเนาะนะครับ อันนี้ก็เลยมองว่า คอลัมน์นี้น่าอ่านแหละ เออ คอลัมน์นี้น่าอ่านแล้วก็โทมัสจอรี่ความทะเยอทะยานอันรุ่งโรจน์ของฝรั่งเศสอันนี้ผมขอผ่านก่อนไม่ใช่ไม่ดีนะครับหนึ่งนึงว่าเวลามันน้อยเราก็จำเป็นต้องสรุปให้อ่านเดี๋ยวผมอาจจะมาอ่านให้ฟังอีกทีนึงและสรุปให้ฟังแล้วก็ไทยกำลังเป็นฮับสีเทาอันนี้น่าสนใจเรื่องฮับสีเทาเนี่ย ก็ดูไฮไลท์ดำๆเขาบอกว่าเหล่านี้คือความขมขื่นที่ประชาชนคนไทยต้องรับสภาพจากการละเลยของผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องสาเหตุแห่งความฟอนเฟะเหล่านี้มาจากเหตุผลต่อไปนี้ผู้นำขาดความจริงจังนักการเมืองขาดสำนึก นะครับการบังคับใช้กฎหมายและกระบวนการยุติธรรมที่บิดเบี้ยวคืออ่านแค่ดำๆก็จบภาคประชาชนประชาชนสังคมอ่อนล้าและอ่อนแรงก็คือ มันเกิด สีเทาขึ้นก็เพราะ แบบนี้ นะครับ ก็เลยดูต่อดูต่ออ่ะทองคำมาแรงหากทรัมป์ชนะนโยบายเศรษฐกิจเสี่ยงดันเงินเฟ้อสูงตรงนี้ผมสนใจ สนใจตรงนี้ คือเขามีการประเมินราคาทองคำไว้ว่าตอนช่วงยุคประธานาธิบดีสหรัฐหกคนเนี่ย คือกรุงเทพธุรกิจทำชาร์ตนี้ได้งดงามจริงๆนะครับก็บอกก็ต้องชมไว้ว่าโอเคแหละดีแหละจอร์จบุชสีฟ้านะช่วงปีนี้มันประมาณเท่าไหร่อ่ะต่ำกว่าห้าร้อยนะเหรียญใช่ไหมครับ บิลคลินตันก็จะเป็นสีแดงก็ประมาณนี้ห้าร้อยใช่ไหมสีอันนี้ก็เป็นบาอ่าบารักโอบามานะครับแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์ก็จะเป็นสีส้มแล้วก็เขาก็พอสีเขียวก็โจไบเดนก็จะเป็น สองพัน เหรียญใช่ไหมฮะ เออ แล้วเขาก็ คาดไว้ว่าทองคำมาแรงหากทรัมป์ชนะนโยบายเศรษฐกิจเสี่ยงดันเงินเฟ้อสูงอ้าวอันนี้ต้องมานั่งดูกัน น่าอ่านคอลัมน์นี้น่าอ่านจริงๆครับ ก็ถ้ามีโอกาสจะอ่านให้ฟัง เศรษฐีหนีสหรัฐอาณาจักรปักหลักดูไบอ่ะนี้พอรู้ๆกันอยู่ว่าคนไปดูไบกันเยอะใช่ไหมฮะ มีอะไรบ้างในหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจคืองี้ผมมีความรู้สึกว่าหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจอ่ะมีข้อมูลที่แน่นแล้วก็ดีมากอยากทำ monthly report คือสรุปข่าวของกรุงเทพธุรกิจซึ่งบางคนที่พลาดแล้วไม่ได้อ่านไง monthly คือรายเดือนไง ว่าเดือนนี้มีอะไรบ้างแล้วก็มีข่าวของสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างเรื่องที่น่าสนใจที่คุณจะต้องไปตามอ่านนะครับ Economic Scene ก็โพลประชาชนหนุนย้ายท่าเรือคลองเตยเพิ่มรายได้ลดปัญหาฝุ่นจราจรชุมชน ก็มีการผลสำรวจเรื่องการย้ายท่าเรือกรุงเทพคลองเตยอันนี้มีผลกับประชาชนรอบ ในและรอบนอกเยอะนะครับมี มีไม่ทราบเรื่องเนี่ยดูคร่าวๆ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นด้วย สิบหกจุดสอง ไม่แสดงความคิดเห็น สิบสามจุดหนึ่ง นะครับก็ไม่รู้กลุ่มตัวอย่างสักเท่าไหร่ กี่ร้อยคนกี่ พันคน นะครับอันนี้ต้องใช้เวลาอ่านแต่ก็คุยละคนอ่านละ บี โอ ไอ ลงขันสอง ยี่สิบถึงห้าสิบ ล้านหนุนสตาร์ทอัพไทยคว้าอันนี้น่าสนใจ คือต้องลงทุนลงขันพัฒนาสตาร์ทอัพแบบเพื่อเราจะได้มี Product หรือ service ที่ดีๆในการ บริการแล้วก็พัฒนาได้ลึกซึ้งมันมันคงไม่ควรจะเป็นแค่ซื้อมาขายไปนะครับแล้วก็ไม่ควรจะเป็นแค่ affiliate ก็คือว่าเราเป็นแค่นายหน้าเนี่ยมันคงจะต้อง นี่แหละครับผมเห็นเห็นด้วยเห็นดีเห็นงามเป็นอย่างมากผมอยากอ่านข่าวนี้มากจังเลย บี โอ ไอ ลงขันเนี่ย ยี่สิบถึงห้าสิบ ล้านหนุนสตาร์ทอัพไทยคว้ายูนิคอร์นว่าไปดูว่าเขามี เงื่อนไขอย่างไรอย่างไรนะครับสนับสนุนรายละ ยี่สิบถึงห้าสิบ ล้านบาทแล้วก็จริงๆแล้วมีนักศึกษามหาวิทยาลัยแล้วก็ทีมที่เก่งๆหลายคนในประเทศไทยประเทศไทยคนไทยเด็กไทยไปชนะในการรายการแข่งขัน พวกนี้พวก present ผลงานต่างๆเยอะมากแล้วก็เป็นโครงการที่ชนะมาก็หลายอันนะครับเพียงแต่ว่าเราไม่ได้รับการส่งเสริมจริงๆจังๆอันนี้น่าสนใจอ่ะ บี โอ ไอ จริงๆอยากทำสัมภาษณ์เรื่อง บี โอ ไอ แล้วก็ทำให้สตาร์ทอัพจะได้มีความ ชัดเจนมากขึ้น ปลาหมาปลาหมอคางดำนี่มูลค่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านผมเบื่อเลยเกินข่าวนี้ก็ก็โอเค Health and Wellness นะครับ ก็ Sleep อันนี้อันนี้พยายามไม่ให้เกินห้านาทีมันน่าจะเกินแล้วล่ะ Sleep Economy megatrend มาแรงคนไทยสามล้านหยุดหายใจขณะหลับอันนี้เป็นปัญหาครับมีรายละเอียด มะเร็งปากมดลูกป้องกันได้โอเค การเมืองการเมืองผมผ่านไปก่อนเพราะว่าจริงผมต้องการแค่ business หรือธุรกิจเท่านั้นนะครับ การเงินการลงทุนอันนี้แบงก์เข้มธรรมาภิบาลปล่อยกู้ไอ้แบงก์เข้มธรรมาภิบาลปล่อยกู้ รายเล็กรายกลางไม่ปล่อยกู้ใช่ไหมครับแล้วก็ รายใหญ่ได้ปล่อยกู้แต่ปรากฏว่ารายใหญ่ปล่อยกู้รายใหญ่ก็ทำเจ๊งอีก อันนี้ก็ต้องมานั่งอ่านกันคือนโยบายสามแบงก์เหมือนเป็นอะไรกสิกรไทยไทยพาณิชย์ธนาคาร เอส ซี บี แต่ผมว่ามาเหลือบเห็นตรงนี้ข้อความตรงนี้มันเป็นเล็กมากใครที่ไม่ได้อ่านดูนี่นะครับทางขวามือนะครับเมาส์ผมขยับอยู่เนี่ยเงินด่วน เขาบอกว่าตลาดหุ้นกู้กลับมาอยู่ในโหมดระมัดระวังตัวกันมากยอดหายหุ้นกู้รอบนี้บริษัทไม่โตเต็มโควต้าทั้งที่ธุรกิจยังเดินรายได้ปกติแต่พอเกิดความไม่เชื่อมั่นเดี๋ยวก่อน ขณะที่หุ้น big cap เงินหนาทุนใหญ่ยังไม่กระทบอ่ะอันนี้นะ เอส จี ซี ในกลุ่ม เจ มาร์ท ยังเผชิญผลกระทบจากธุรกิจสินเชื่อจนไม่สามารถระดมทุนได้เองไม่สามารถระดมทุนได้เองทั้งตลาดเงินและตลาดทุนนะครับและรูป เอ่อต้องต้อง create ออกรูปแบบใหม่ผ่านแม่ซิงเกอร์ออกหุ้นกู้อายุสั้นที่สุดสิบสองวันพระเจ้า ผมก็เพิ่งเคยเจอ อายุหุ้นกู้อายุสั้นที่สุดสิบสองวันภายใต้เงื่อนไขเสนอขายระหว่าง สองถึงสี่ กันยา หกเจ็ด แล้วไถ่ถอนได้เลยสิบเจ็ดกันยาสองสี่หกเจ็ดนี่เราถึงมาถึงยุคหุ้นกู้อายุสั้นสิบสองวันแล้วเหรอ คอลัมน์เล็กๆคอลัมน์นี้เนี่ยนะครับมันมันมันแสดงถึงทิศทางกับแนวโน้มอะไรบางอย่างเหมือนกันน่าสนใจมาก นะครับโบคาด อี เอ ยืดหนี้หุ้นกู้ได้สำเร็จโอ้โหคุณเห็นไหม มาซิงเกอร์มุมขวาต่อมา อี เอ ยืดหนี้หุ้นกู้ให้สำเร็จแล้วจะยังไงต่อใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวผมรอนิดนึง แล้วก็ผมว่ามันยาวมากอ่ะเจ็ดหุ้นอสังหาปลดล็อกก็หุ้น แอล ที วี กระตุ้นกำลังศุภาลัย เอส ซี Origin แสนสิริ เอ พี Q House Land House ไหมฮะ ก็หุ้นกู้มีปัญหากระทบ เชื่อถือความเชื่อถือโอเคแล้วก็มุมซ้ายเป็นจากภาคีหุ้นเด่น เอส ซี จี พี ของค่ายต่างๆนะครับมี Liberator บัวหลวงหยวนต้ากสิกรไทยได้มี เอส ที เอ บี ซี พี ที ที บี บี เอช เอส ซี จี พี นะครับ คืออันนี้เป็น Present Review ที่ผมคิดว่าผมอยากทำสรุปเพราะมันมีหลายข่าวอะผมเชื่อเลย เชื่อว่ามันมีหลายข่าวที่คนไม่ได้อ่านแล้วก็ไม่รู้แล้วก็จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ อย่างอย่างเงี้ยเปิดมุมมอง เอ ไอ กับสอง ซี อี โอ Tech โลก Mark Zuckerberg เจนเซ่นหวงเนี่ย เจ้าของ NVIDIA กับ Mark Zuckerberg ก็คุยกันก็ชมกันไปชมกันมาแต่เอาจริงอะนะ บนนี้เขาก็คุยกันผมพูดแบบไอ้นี่เลยก็คุยกันตามภาษาแหละครับก็คุยบนโต๊ะมีสคริปต์มาให้อ่านก็คุยหัวเราะเอิกอักอักอักแต่ไอ้ข้างหลังนี่มันเป็นธุรกิจเขาก็คุยกันมาก่อนแล้วก็วางแผนมาก่อนแล้วไอ้ที่เห็นหน้าฉากเนี่ยคุณอยากเห็นยังไงอะเขาก็ให้คุณเห็นอย่างนั้นแหละใช่ไหมฮะอันนี้ผมก็พูดจริงๆว่ามันวิเคราะห์ไงเพราะผมกำลังทำการวิเคราะห์ business อยู่แต่อันนี้เป็นแค่เปลือกเปลือกผิวๆมันมีมันกว่านี้อีกซึ่งผมคิดว่าผมจะทำให้มันมันกว่านี้อีกนะการผลิตผู้เชี่ยวชาญด้าน เอ ไอ เมื่อคณิตศาสตร์เมื่อคณิตศาสตร์สำคัญกว่าเขียนโค้ดอันนี้น่าสน ของอาจารย์ธนชาตินุ่มนนท์ คือ พูดเรื่องอาจารย์ผมอ่านคร่าวๆประมาณว่าผมหันมาทำโปรแกรมมากขึ้นพัฒนาแอปต่างๆและเรื่องของ Big Data ผมเมื่อ เอ ไอ เริ่มกลับมาได้รับความสนใจโดยเฉพาะเรื่อง Deep Learning คืองี้ ผมว่าถ้าเราอ่ะ เราเป็นเกษตรกรรมก็ได้แต่เป็นเกษตรกรรมแบบยัง Smart Farmer ที่ใช้ เอ ไอ ช่วยไง แต่ว่ามันทำแบบบ้านๆไม่ได้มันต้องมีองค์กรรัฐสนับสนุนหรือมีโครงการอย่างเงี้ยหรือมีคอลัมนิสต์อย่างเงี้ยสนับสนุนนะครับ เรื่องนี้สำคัญอ่ะผมว่ามันต้องไปต่อเขียนต่อทำต่อ ก็ ที่เหลือก็ผมมองว่าอ่ะโอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรละผมสรุปให้ฟังอย่าลืมนะครับผมมีแผนจะทำ Monthly Report Weekly Report ก็คือสรุปรายเดือนให้ฟังแล้วก็อาจจะวิเคราะห์ Monthly มันมีเวลารีวิวข่าวที่มันสำคัญแล้วก็เจาะลึก นะครับแล้วก็ไม่แน่ถ้าอย่างสมมติเป็น Monthly จริงๆเนี่ยอาจจะได้สัมภาษณ์อยากไปสัมภาษณ์ คุณอาจารย์ธนชาตินุ่มนนท์มากเรื่องนี้ด้าน เอ ไอ เนี่ยเป็นหนึ่งคน อยากสัมภาษณ์ <laughs> เจนเช่นหวงกับมาร์คซักเกอร์เบิร์กแต่ก็เออเท่านั้นแหละ เอาพูดจริงๆเพราะว่าอะไรเขาก็มีสคริปต์ก็ตอบถามที่ตามสคริปต์ตอบตามสคริปต์แล้วยังไงใช่ไหมฮะเบื่อ ใช่ไหมแล้วก็แบงก์เข้มธรรมาภิบาลปล่อยกู้มันมันเข้มกับ เข้มกับรายย่อยกับ เอส เอ็ม อี ขนาดกลางเหรอรอเจ๊งแต่ปล่อยให้รายใหญ่อย่างเงี้ยเหรอผมว่ามันก็ อย่างนั้นล่ะนะครับ โอเคขอบคุณกรุงเทพธุรกิจแล้วก็ ผู้เกี่ยวข้องผมอยากนำเสนอมิติใหม่ของการ วิเคราะห์ข่าว แล้วก็อ่านข่าวนะครับ แล้วก็มีความรู้สึกสนุกแล้วก็มีหลายเรื่องที่คนไม่รู้อย่างเนี้ย ถามว่ามีใครจะรู้ว่าอายุหุ้นกู้ที่สัตว์อายุอายุหุ้นกู้ที่สั้นที่สุด สิบสองวันเนี่ยดูเมาส์เนี่ยสิบสองวันเนี่ยฮะผมก็เพิ่งเคยเห็นหุ้นกู้หรืออะไรหรือไปยืมเงินข้างบ้านโอเคนะครับขอบคุณทุกคนครับ พร้อมรับพร้อมรับความติชมข้อเสนอแล้วก็ถ้าเกิดสนใจโปรเจกต์ Monthly Report รายเดือนกับรายสัปดาห์ก็ขอให้เม้นหรือบอกมาก็ได้นะครับมีช่องทางติดต่อทั้ง ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรขอบคุณมากทุกๆท่านขอบคุณมากจริงๆสวัสดีครับ